ฝุ่น PM 2.5 มาเยือนแล้ว เตือนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอาจมีสถานการณ์ฝุ่นละออง PM 2.5 สะสมและเกินมาตรฐาน ในระหว่างวันที่ 15-18 ธันวาคมนี้ สาเหตุที่เจ้าฝุ่น PM 2.5 นี้เพิ่มขึ้นมานั้น ส่วนใหญ่มาจากการเผาไหม้จากท่อไอเสียของเครื่องยนต์ ควันบุหรี่ การเผาขยะ เผาหญ้า เผาเชื้อเพลิงที่ใช้ในโรงงานเป็นต้น ผลเสียที่กระทบต่อร่างกายมากนั่นก็คือ ระบบทางเดินหายใจ เมื่อหายใจเอาเจ้าฝุ่น PM 2.5 นี้เข้าไปแล้วจะรู้สึกแสบจมูก ไม่สบาย ไอและมีเสมหะได้สำหรับคนที่มีโรคประจำตัว เช่นโรคภูมิแพ้ โรคปอด ยิ่งต้องระวังสุขภาพเป็นพิเศษ เนื่องจากฝุ่นนี้เนี่ยจะทำให้โรคกำเริบได้ง่ายนั่นเอง ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนงดการเผาในที่โล่ง ใช้รถเท่าที่จำเป็น รักษาสุขภาพอนามัย และตรวจสอบคุณภาพอากาศก่อนออกจากบ้าน หลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้ง สวมใส่หน้ากากอนามัย หรือใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเอง ด้วยความห่วงใยจากหน่วยทหารพัฒนากองทัพไทย